แล้วเดี๋ยวพอลงสมัครเสร็จเตรียมเรือแข่งได้ แต่นี่เขาเป็นใคร
ไม่เป็นไรอ่ะ
ก็บังสร้อยให้กูหน่อยทีละ
เออผมเอาเรือมาแข่งครับผมมากับน้อง
โอ้แต่งตัวดีเนี่ย
ครับ
มาจากไหนเนี่ย
เออมามาจากไหนวะ
จากเจ็ดนอกก็เจ็ดไง
เจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดในครับ
โอ้โหใส่สร้อยเซนเบอร์เลอร์ไอ้นี่
โอ้ยอย่าจับอย่าจับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลอกเหรอ
อย่าสีกระเด็น
อ๋อ ไม่น่าคันมือสวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรอย่าดึงกูไปไหว้ด้วย
เห็นเขาลำนึกว่าเจ้าก็เลยไหว้
เออ ผมเอาเรือมาแข่ง
เอาเรือมาแข่ง
ครับ
มีชื่อเรือไหม
มีครับ
ชื่อว่า
มาลัยดอกรัก
อูปะ ไอ้นี่ชื่อเพาะว่ะ
ขอบคุณครับ
มาลัยดอกรัก
ครับ
อีมันโน
เดี๋ยวไปทางนู้นเลย
ขอบคุณครับผมไปก่อน
ไปรอทางนู้นเลยไปลงเรือไปเตรียมเรือให้พร้อม
ไอ้ไรเดี๋ยวมึงมึงมึงบังไฟว้าย
มึงหันตูด
โอ้ย
อะไร
สวัสดีครับ
วันดีวันดี เฮ้ยไอ้นี่มันตื่นเต้นอะไรวะ
สวัสดีครับพี่
เป็นอะไรเนี่ยพกอาวุธมาไหมเนี่ย
ไม่ได้พกอาวุธครับ
แล้วพกอะไรมา ว้าว โอ้โห มันใหญ่โตมาก นี่อะไรวะเนี่ยขอดูหน่อย
นี่ครับ
โอ้โห
มันจะขโมยไหมเนี่ย
ขอจับนิดนึง
ได้จับจับได้นิดเดียวพอ
นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไข่มุก
ไข่มุก
อ่า
แล้วทำไมมันเม็ดใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใช่ไข่มุกธรรมดาพี่
เขาเรียกว่า
โคตรพ่อโคตรแม่มุก
เฮ้ยอุ้ยน่ากลัว
นั่นแหละ
อุ้ย อะไรนะขออีกที
โคตรพ่อโคตรแม่มุก
เฮ้ยอุ้ยคนมือมุกใจเย็นใจเย็น
ช็อตสมุกกูเบาไปแล้ว เฮ้ยพี่ผมมาแข่งเรือครับ
มาแข่งเรือเหรอ
ใช่
พกอาวุธมาปะเนี่ย
ไม่มีอาวุธครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไหนตัวด้วย
ไม่มี อ่ะพี่ดูได้เลยไม่มีครับ
เฮ้ย
อะ
มึงพกทวนมาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทวน
อะไรอ่ะ
มีดสั้น
อ๋อมี มีสั้น
เอาไว้ปอกมะม่วง
มีสั้นก็พกไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้เลย
เก็บไว้เลยครับ
มีเรือมาแข่งป่ะ
มีครับ
ชื่อเรือ
ไอ้นั่นชื่ออะไร
มาลัยดอกรัก ฮะ ถามอะไรชื่อออกจะเพาะ
บ้านนอกอะ
มันนอกตรงไหนวะ
บ้านนอก
มันนอก
เออฟังชื่อเรือผมดีกว่า
เออ ชื่อว่า
ชื่อเรือของผมเจ้าเวียงนั่นก็คือ
ชื่อ
อีแปะแมนช็อป
ว้าว เฮ้ยควาย
อะไรแล้วพี่
มันนอกกับมันอีก
เฮ้ยอีแปะเนี่ยทันสมัยสุดแล้ว
อีแปะเนี่ยนะ
อีแปะนี่แหละ
โอ้โห เฮ้ยเอาเอามาจากไหนเนี่ย
เจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน
มาที่เดียวกัน
เป็นพี่น้องกับมันแหละ
เป็นพี่น้องกันด้วย
ใช่
เอางี้ เดี๋ยวไปเตรียมเรือให้พร้อมอ่ะ
ได้เลยครับเอาแล้วให้ให้ผมไปขึ้นเฝ้าก่อนเอา
ฮะ
ให้ให้ผมไปขึ้นเฝ้าก่อนเปล่า
ก็ไปเตรียมตรงนู้นไง
ขอบคุณครับพี่
เถียงนี่กระทืบเรือพังเลยเดี๋ยวก่อน
ขอโทษครับ
ไป ทำตัวให้ดีนะ
ไม่มีพิรุธหรอก
อะไรของมึงวะนะ เออ
ดูครับ กลัวคนจะมาขโมยสร้อย
เอ๊ะขโมย ไอ้เหี้ยนั่นคบไม่ได้เลย
บุคคลที่จะเข้าแข่งขันมาพร้อมหรือยังวะ
มาพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
มีใครบ้างไหนลองบอกสิ
มีอ่ะแนะนำตัวเลย
ไอ้แกเปิดไมค์เจ้ ไอ้อีกแล้วมึงยังไม่เตรียมพร้อมจะเลือทะเลอะทะล่าเข้าไปในเมืองมึงเนี่ย
เจ้าเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัว
พัง
ผ่านหมดซะแล้ว
อันนี้ เปิดไมค์สิ
ตายแล้ว
อุ้ย
เอ้ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะก็ผมชื่อว่าอุไหลพระเจ้าค่ะเป็นเจ้าของเรือชื่อว่า
ไม่ต้องลุกลี้ลุกลน
มาลัยดอกรักพระเจ้าค่ะ
มาอะไรดอกรัก
ส่วนเก้าหม่อมชั้น มีนามว่าเจเวียงเป็นเจ้าของเรืออีแปะแมนชอบเจ้ามาค่ะ
ว้าว ชื่อเรือน่ากระทืบมาก
ชื่อเรือ
แต่ถ้า
พูดจาน่ารัก
อีแปดแมนช็อป
เอาละเจ้าทั้งสองคนทำตัวตามสบาย
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องเกรง เงยหน้าทำความเคารพเราได้ ทั้งสองคน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ฝ่าพระบาท
เออ พ่อพา อีขโมยสร้อยกูแน่เลย
เป็นไรวะ
เร็ว นี่ขโมยสร้อยกู นั่นน่ะ
หัวใจ กระเซา ท้องมันช่างเศร้าสุดแสนมองแล้วเหมือน ลำแพนไม่ผิด พระมองเล็ง เพ่งพินิจ ในดวงจิต หนักหน่วง
ขอให้รวย
มองชั่วครู่ ใช่ดูแคลน ช่างเหมือนลำแพน คู่ควร
มึงอย่าลนดิ
หนู
อย่าลน
อยู่เฉยๆก็ได้ เห็นเจ้าเขาจ้อง มอง ดูหน้า พระองค์สายตา สงสัย
ไม่น่าโชว์
มีท่านพินิจ คิด อะไร นึกแล้วก็ให้ เป็นห่วง พระองค์ตาลอย คอยแลเลียว อุไร นั่งเสียว ในสวง
เจ้าน่ะหรืออุไร
พระเจ้าข้าฝ่าพระบาท
เอการจะขโมยสร้อยกู
ทำไมยิ่งมองก็ยิ่งเหมือนคิดไปเองหรือเปล่าเหมือนลำแพนยิ่งนัก
มันโดนกลัดน้องเมื่อมองอีหนู ที่มันมาอยู่ ตรงหน้า
เป็นไร
ช่างเหมือน แม่พวงเคยควงเคยพา ในใจยังหา ยั ห่วง มอมแมมเหมือนลูกหมา ใบหน้ามัน มีพิษสายพันธุ์ แม่พวง
รู้จักกันเหรอ รู้จักกัน
มึงบอกให้มัน มองกูน้อยๆหน่อย มองน้อยๆหน่อย น้อยๆหน่อย
แน่ ร้องอย่างคนส้นตีน
มามองบ่อยๆกูเบื่อ คนในเมืองหลวงหลอกลวงอย่าเชื่อ จะเกิดเชื้อ โชดช่วง ถ้ากูเพลออีกหน่อย กระตุกสร้อยกูแน่ นึกเกลียดไอ้แก่ ตากวง
แก่แล้ว
เอาละเจ้าทั้งสองคน